กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับกระเทยไม่เคยขาดทุนเด้อคุณพี่เอาวันนี้เราอยู่กับเกมนี้เลยจ้า Lucky Neko ในใจแมวเหมียวแมวนรกแมวสัตว์ประหลาดแมวเทวดาแมวสวรรค์ แมวอะไรไม่รู้อะ แต่ที่รู้ๆคือแมวตัวโปรดของเธอจ้าเอาวันนี้เราอยู่กับเกมนี้เลยอ่ะเราเริ่มเลยค่ะ นี่มากับ ทุนวันนี้ทุนหนาหน่อยมากับทุน 9,000 นะ bet 100ไปเลยคุณพี่อ่ะ50ครั้งหวานๆเริ่ม เลยมาไหมนี่ โอ้โห2ครั้งมาเลยจ้า2ครั้งก็เข้าเลยคูณ4หนูคิวลงมาได้ไหม ลุ้นคิวได้อีกลุ้นคิวได้อีกเฮ้ยอ้าว โอ้เพิ่งหมุนไป2ทีจ้า เพิ่งหมุนไป2ทีแล้วมันยังไงมันยังไง มึงมาค่ะ เลิศ โอ้โหวันนี้วันอะไรเนี่ยวันจันทร์จ้าหนู โอ้โหหายเหนื่อยเลยโอ้ สบายใจ 5,330 เบ็ด100โคตรโหด โคตรเอานะ โอ้โห ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่หอมนะจ๊ะโอ้โหสุด สุดจริง มาปุ๊บได้ปั๊บมาปุ๊บได้ปั๊บโอ้โหหมุนไป4ทีมาแล้วเนี่ยอ่ะ อย่าดูดคืนพออ่ะหมุนไปเรื่อยๆเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ได้ตั้งตัวกันเลยจ้าพี่ อ้าว มันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยวันนี้น้องเหมียวฮะ ได้กินรอยัลคานินหรอคะ ใครเทรอยัลคานินให้กินคะวันนี้หรือได้กินวิสกัสอ่ะ ยังไง หมุนกันต่อไปเลย โห มาจริงมาจริงวันนี้อยู่กับเว็บเดิมเลยนะคะ mega-game.cc นะ เล่นตามกลุ่มลัคกี้ว้าว scatter มา โอ้โหเมื่อกี้ก้มหน้าอยู่เงยหน้าขึ้นมาแบบแม่เลิศ เลิศเลยเลิศระเบิดเตอร์ โอเคค่ะอยู่กันกับกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมเลยนะเล่นตามช่วงเวลามงคลนะทุกคนค่ะ ครึ่งได้จริงนะ โอ้สุดสุดไม่ไหวจะพูดคำไหนดีเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห นะเดี๋ยวไงช่องทางการเข้าถึงนะเดี๋ยวไงฝากไว้ด้วยละกันอยู่ใต้คอมเมนต์นะปักหมุดไว้ให้เลยเห็นกันง่ายๆนะ ไม่พูดบ่อยไม่พูดบ่อยไม่พูดบ่อยค่ะ ฝากช่องสำรองไว้ด้วยนะคะกระเทยไม่เคยขาดทุน V2 เนาะ โอ้โหฟรีเกมหรือฟรีเกลือเนี่ย อีดอกแมวทะเลปะเนี่ยเค็มเหลือเกิน ไม่มาเลยไม่มาเลย ตลกไม่ไหวจ้าฮัลโหลหนูเร็ว อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเป็นไรเอ่ยเป็นไรก่อน อ่ะ โหเงียบกริบ เงียบกริบสุดท้ายแล้ว อ้าว พอคูณ20มาอีกได้ไหม เงียบกริบ มึงบ้าปะเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย ฮะ เข้าฟรีเกมมึงได้เท่าไหร่ 1,400 มึงบ้าปะเนี่ยโอ้ย1,170ด้วยค่ะ ฮัลโหลบ้าปะเนี่ย อีดอกตลก โมโหเลยแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรยังได้กำไรอยู่อย่าสูบคืนพออ้าวแซลมอนแซลมอนยังไงนะ600โอ้โหอ่ะต่อได้ไหม ไม่ได้ เราบอกค่อยเป็นค่อยไปจ้า เอาจริงได้เท่านี้ก็เลิกเล่นได้แล้วนะอ่ะ แต่ว่าเราไม่เลิกเบ็ด200ไปเลยขู่ ขู่อันนี้ขู่นี่น้อง ซูชิอ้าว เบ็ด200รอบที่2เข้าฟรีเกมอีกจ้า โหล เข้ามาก็จ่ายหน่อยเด้อเลิกตลกเด้อ เอามันยังไง อ้าวยังไงเนี่ย อุ๊ย งงเลย ไปแล้วนะคะ5ครั้งกับ0บาท6ครั้งกับ0บาทค่ะคุณพี่ค่ะ7ครั้งกับ0บาทค่ะ8ครั้งกับ0บาทค่ะคุณพี่ค่ะ9ครั้งกับ คูณเพิ่มอีก8แต่ว่าก็ไม่มีตัวจ่าย0บาทค่ะคุณพี่ค่ะอ่ะครั้งที่10ครั้งที่10อีดอกบ้าปะเนี่ยมึงเข้าฟรีเกมมึงจ่ายกู0บาท เหี้ย ป้าปะตลกปะฮัลโหล เอออะอย่างน้อยก็ได้นอกละเอาเออมาอีกได้ไหม โอ้ยอีดอกหัวร้อนเลยอ่ะโอ้โห ตาร้อนเผา ได้เหรอเข้าฟรีเกมจ่าย10บาทได้เหรอมึงบ้าปะเนี่ย อ่ะวาย ยังไง ไม่มาสักอย่างเออไม่จ่ายสักอย่างงง โอ้ยไม่ได้ห้ามอารมณ์เสีย ห้ามอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียห้ามนะคะเราต้องเล่นแบบใจจอยปล่อยใจสบายๆนะ อ่ะ แต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะได้แล้วก็ต้องหยุดยั้งยับยั้งชั่งใจนะเออ เอา ยังไงล่ะวายไปต่อเลยดิแซลมอนแซลมอนแซลใจ ยังไงอีกโอ้โห อ่ะ เข้าฟรีมาแล้วนะ2รอบนะแต่จ่ายไม่ถึง 2,000 นะ2รอบรวมกันนะ เบ็ด100กับเบ็ด200ค่ะ มึงเข้าอีกไม่จ่ายก็ไม่ต้องเข้าค่ะไม่งอเชิดนี่แน่ ยังไงดีไอ้แดง ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ ไอ้เขียว มันเป็นนักซิ่ง ปังปังปังกระมังซักผ้า ยังไง เบ็ด400ไปเลยไม่ได้สกลัวสักเท่าไหร่หรอกนะไปเริ่มเริ่ม เริ่ม เริ่มเลย เอออีดอกนี่ งงไม่ไหวนะเนี่ยอ่ะไป มันไปเลย มันกันไปเลยเออทำไมเราไม่ซื้อ free spin วะ 15,000อาจจะหลุดมาไกลแหละช่างมันเถอะเอ้า ยังไงล่ะทีเนี้ยยังไงล่ะ ยังไงล่ะเออ ยังไงล่ะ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 พี่ยังไงยังไงล่ะ มันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงเออ แบบนี้คุยกันได้พูดกันได้นะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ เออ ถ้า crush baby what's up จะครั้งแรกก็จะโอ้ยไม่ลงไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์หนู just down down อ่ะ มึงคูณ6มาเลยค่ะมึงมาเลย 5,000 มึงมาอีก มึงมาอีก อะไรจะลงอะไรจะลงเอ้า scatter ลงเอ้าเอ้าคูณ6คูณ8ไปดิ เยี่ยมึงมาค่ะอีไหนจะมาอีกมึงมาค่ะ เออ 6,000 6960งวดนี้แน่ๆ เออ งวดนี้แน่ๆค่ะ ยังไง free bet 400มึงมา มาจ้าอีเหมียว ยังไง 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 อ้าว อ้าวอีนี่วอนกูนะ อ่ะโอเคเลิกลุ้นจบพักแยก คุณ12คุณทำไม โอ้หนู ครั้งสุดท้ายค่ะ ครั้งสุดเอ้ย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 เอาอีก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 มาอีกมาอีกไหม อ๋อยังได้อยู่ยังได้อยู่โหได้ครั้งสุดท้าย7680นะ รวมกับแตกนอกอีกเมื่อกี้นะ ยังไงดี ยังไงดีพอไหม พอเนาะ พอก่อนเนาะ ยังได้อีกอ่ะพอแต่พอก่อนนะ อ่ะยังไงคุณพี่ ยังไงเรามาสรุปเกมกันเลยโอเคค่ะเรามาสรุปเกมกันเลยเนาะสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่ทุน 9,000 บาทนะจบไปกับ กำไร 21,778 บาทนะคะดูตรงนี้เลยนี่แน่ แบบเลิศแบบใหม่แบบสับแมวหวานมากแมวแจกมากอ่ะต้องอดทนกันนิดนึงนะฟรีเกมอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอฝากช่องไว้ด้วยกระเทยไม่เคยขาดทุนและกระเทยไม่เคยขาดทุน V2 นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กระเทยตาดำๆคนนี้ด้วยนะวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายคนดีมาก